สวัสดีชาววารีทุกคนนะครับผม นายปัญญวัฒน์เมธาธัญรัตน์ผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานนักเรียนหมายเลข สี่ ครับ Good morning, everyone. My name is Panyawat Methathanyarut. I am candidate of the Student Council President number four. สำหรับสโลแกนนะครับก็คือ เรื่องเรียนเป็นหนึ่งตัวตึงกิจกรรมเทคโนโลยีก้าวล้ำ number one ด้านกีฬา สนับสนุนทุกความสามารถครับสำหรับนโยบายที่ผมอยากจะนำเสนอหากผมได้เป็นประธานนักเรียนก็คือ Varee Used Market เป็นโครงการที่เปิดโอกาสและเปิดพื้นที่ให้นักเรียนทุกคนได้นำสินค้าอาจจะเป็นสินค้าที่ทำเอง หรือเป็นกลุ่มของเสื้อผ้ามือสองนำมาขายในกิจกรรมนี้ รวมไปถึงการนำเสนอขายไอเดียและความสามารถของตัวเองด้วยครับ If I were the student president, I will promote the project name Varee Used Market. It is the project that give the student chance to sell their product, including sale of the work, presenting your idea and own ability. สุดท้ายนี้ผมขอฝากเอาไว้ว่า เรื่องหน้าตาความหล่อเบอร์ สี่ อาจมีให้ไม่เท่าเบอร์ 2 แต่ถ้าเรื่องการทำงานเพื่อน้องๆ เบอร์ สี่ มีให้ครับ ขอบคุณครับ